ครับนี่คือระหว่างทางในการ ขับรถขึ้นไปบนเขาเทวดาครับ บรรยากาศ ระหว่างทางมัน อย่างเงี้ยครับมัน work มาก แล้วบอกเลยว่า มันต้องมาดูด้วยตาตัวเองมันถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมัน ที่สุดอะ เราก็ พักรถตรงนี้แป๊บหนึ่งระหว่างขึ้นเขาเทวดา เป็นไงครับ
ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลยจ้า นี่ ตอนนี้นะคะบรรยากาศ ตอนนี้เรามาพัก อยู่ตรงข้างล่าง ตรงก่อนขึ้นเขาเทวดาพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม มันรีสอร์ทเนี้ยแล้วตอนนี้บรรยากาศคือแบบว่าเฮ้ยดีมากอะแก นี่ มันคือฝนตกนะจ๊ะ โอ้ บรรยากาศแบบว่า คือดีงามมากแม่ นี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะเราจะขึ้นไป เขาเทวดากัน
เอาละครับเช้านี้เรากำลัง เดินทางขึ้นสู่ยอด เขาเทวดาครับ ที่จริงแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ย เขาไปกันตั้งแต่ตี 4 ตี 5นี่เวลา6 โมง <laughs> เราเพิ่งเดินทางขึ้น ไม่ใช่เดินทางขึ้นเลย เพิ่งเดินทางออกจากเต็นท์ นะฮะ เรากำลังเข้าสู่เส้นทางการเดินเขา อย่างจริงจังนะครับ ดูจากลักษณะแล้ว ดินแดงนี่ เละแน่ๆ ดูครับ เป็นดินแดงที่ เหนอะหนะหนึบหนับมาก ไปต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อก่อนตอนนี้แม่อยู่พานนกเนี่ยนะ แม่คิดว่าแม่เนี่ย สวยที่สุดในพานนกแล้วล่ะ แต่ฉันก็ว่าฉันมั่นใจที่สุดอะนะ นี่ครับ ทางขึ้นยอดเขา และนู่นครับ คือบนยอดเขาที่เราจะพิชิตวันนี้ เรามาดูกันว่า จะขึ้นไปถึงหรือเปล่า เอาละครับ ศึกษาเส้นทางธรรมชาติก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ อย่างจริงจัง โดยการต้อนรับของเนินนี้ครับ เพราะเดิมจากที่เราแคมปิ้งกันก็มาประมาณสัก 700 เมตรได้ นี่เราก็ถึงทางขึ้น เส้นทางศึกษา ธรรมชาติแล้วนะครับ ที่นี่ เอาที่อ่านมามันจะมีระยะทางในการเดินแค่ 900 เมตร ฉะนั้นแล้วจะมีอะไรหรือว่าภาพเป็นยังไงก็ ขึ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้คือไผ่ครับ อันนี้ไม่ใช่ไผ่ธรรมดานะครับ เป็นไผ่ที่ พวกนักร้องลูกทุ่งเขาเคารพนับถือกัน
ไผ่อะไร
ไผ่จ๋า
ไม่ใช่
ได้
นั่นมันไก่จ๋า
เพม พอยิ้มมุมปากครับ ไปกันต่อเลย หายเหนื่อยแล้ว เวลาผ่านไปทางเจ้าที่หรือว่า ทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาได้เข้ามา ทำการ ทำบันไดขึ้น ซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่ผมเคยมาครั้งก่อนๆนู่นนะครับ มันจะเป็นดินลื่นๆเลยครับ แล้วก็ ไม่มีบันไดแบบนี้ แล้วก็ไม่มีรั้วกั้นแบบนี้ มีแต่เชือก ซึ่ง เราสไลด์กันหน้าทิ่ม หน้าดำหน้าแดงกันมาก แต่ก็สนุกมาก happy มาก แต่ครั้งนี้ดีมากครับ ทางเจ้าที่เขาได้มีการ พัฒนาเส้นทางเดิน เพื่อที่ให้นักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางได้ขึ้นได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอันตราย ซึ่งผมมองว่าเมื่อก่อนนี้อาจจะเสี่ยงไปหน่อยในการเดินขึ้น เพราะว่ามัน อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ นี่ครับ เริ่มกลายร่างแล้ว เริ่มถอดเสื้อผ้าแล้ว อีกหน่อยก็เหลือกางเกงในตัวเดียวเสื้อในตัวเดียวเดินครับ เป็นไงอาการ ชอบไหมอย่างงี้ ใหม่กว่า นี่ตรงนี้เลย เจ้า
พอแล้ว
หมายถึงว่าไม่ถ่ายแล้วอ่ะ
ไม่เดินแล้วเหนื่อย
แพมแพม ฉายไปเลย
พร้อมจะไปเสมอ
ขึ้นเหรอ
ลง
นี่ครับ สุดท้ายก็ mission complete ครับผม เราเดินขึ้นมาถึง ไหนครับ
บนยอดเขาเทวดา
ลักษณะเหมือนเขาจะไม่ค่อยกล้าไม่อยากพูดเท่าไหร่เพราะว่า
เหนื่อยครับ
คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมาจริงๆครับเพราะว่า สวยมาก หายเหนื่อยเลยหายเหนื่อยมาขึ้นมา
หายเหนื่อย หายแล้ว
แต่หน้านี่คือ
เหนื่อยอยู่
<laughs>
ลมมันออกหู มันพูดไม่ได้
เพราะว่า
ลมมันออกหูมันแย่งกันออกอะ ปากก็จะออกหูก็จะออกจมูกก็จะออก
เดี๋ยวรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเหนื่อยดีครับ
แต่พอขึ้นมาได้เห็นบรรยากาศทั้งหมดแล้วเป็นไง
หายเหนื่อยเลย